เอาเลยครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้จะมาโปรโมชั่นนะครับ Mister Apple Craft Gamer ก็ช่องนี้เป็นช่องที่ผมอ่านออกนะครับเพราะ ว่าครับมันก็เขาจะมีแค่ มากี่สี่ห้า หก ขอโทษครับที่มีคนหนัก โอเคนะครับ พี่โหดที่สุดเขาก็จะทำการจัดอันดับแกล้งคนนะครับ มั้งไม่รู้คนแบบ โปรโมทช่องด้วยนะครับแล้วก็ เขาน่าจะรับ ทำ skin เรียงสีนะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมทำให้ครับนะครับ โอเค
หนักความน่าจะทำ skin รับทำ skin เรียงสีด้วยนะครับก็ โอเคนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กระทืบไลค์นะครับก็ติดตามช่องนี้แล้วก็ กระกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบายนี่